โอเคครับ และนี่คือรีวิวนะครับ รีวิวสั้นนะครับ เป็นการแกะกล่อง mini พี ซี นะครับ รุ่นใหม่อีกแล้วนะครับ GMKtec นะครับ คลิปก่อนเป็นตัว จี สาม อันนี้เป็นตัว เอ็ม ห้า นะครับ ตัวนี้นะครับ เอ็ม ห้า Plus นะครับ สามสิบสองกิก หนึ่งเทราไบต์นะครับ ตัวนี้เป็นตัวท็อปของทางแบรนด์ GMK เลยนะครับผม เพราะว่าเขาให้ CPU มาอย่างหนักๆเลยก็คือ Ryzen เจ็ด ห้าแปดสองห้า ยู นะครับผม ตัวนี้เป็น Ryzen เจ็ด นะ เล่นเกมได้ตัดต่อได้ทำงานทั่วๆไปได้นะครับ เราไปลองแกะกล่องกันเลย กล่องโคตรใหญ่ ใหญ่มากนะครับ เทียบตัว จี สาม มานี่ อันนี้นี่ เอ็ม ห้า นะที่ จี สาม นี่ นี่ครับ กล่องใหญ่ต่างกันเยอะมากเลยนะครับ จี สาม เอ็ม ห้า นะครับ อ่ะ เราลองแกะตัวใหม่ล่าสุดกันดีกว่ากับตัว เอ็ม ห้า นะครับ เป็นตัว flagship หรือตัวท็อปนั่นเองนะครับ ทุกกล่องจะมีการซีลมาหมดเลยนะครับ ถ้ากล่องไหนไม่ซีลเนี่ยแสดงว่าแกะแล้วนะครับ ผมก็ดูได้เบื้องต้นนะครับ อันนี้เหมือนกันเลยครับ เปิดขึ้นมาเหมือนกันเลย หนัก ใหญ่แบบใหญ่มากเลยอ่ะ อึ๊บ อ่ะ ออกมาแล้ว ตั้งไว้นี่ เพื่อความสวยงาม อึ๊บ เหมือนกันเลยนะครับ แกะมาเจอตัวเครื่องเลยตัวนี้นะครับ จะมีความใหญ่ ใหญ่กว่าตัว เอ็ม สาม ไอ้ตัว จี สาม อีกนะเนี่ย มันหนักกว่าด้วย อึ๊บ ดูก่อน อ่ะ นี่ ตัวเครื่องเขามีความหนานะครับ มีความหนักมากเลย แล้วก็ดูแข็งแรง แข็งแรง ดูแข็งแรง ดูทนทานกว่าตัว จี สาม อ่ะ เนี่ย สกรีนโลโก้เหมือนกันนะครับ เป็น GMKtec นะครับ แล้วก็ด้านข้างด้านซ้ายขวาเป็นตัวบรรยากาศเหมือนกันเป๊ะเลยนี่นะครับ รูบรรยากาศพัดลมเขานะครับนี่สองฝั่ง แล้วก็จะมีตัวนี้เป็นตัวยกสูงหน่อยหนึ่งนะเนี่ยยกสูงขึ้นมาเหมือนจะเป็นช่อง การฝุ่นเข้าอะไรแหละเพิ่มอีกนะครับ ดู ด้านหลังเอาด้านหน้าก่อน ด้านหน้าจะมีปุ่มเหมือนเดิมเลยครับ ปุ่มเปิดปิดตัวเครื่องตรงนี้นะครับ แล้วก็รูหูฟังนะตรงนี้เลยอยู่ด้านหน้าเลยครับ มี Type C ด้วย แล้วก็ S เอ่อ รู ยู เอส บี สองช่องตรงนี้นะครับผม ปุ่มรีเซ็ตเหมือนเดิมครับตรงนี้มีเหมือนกันหมดนะ ด้านหลังนะครับ มีพอร์ตเยอะมากนะครับ เขาให้มาตอนนี้เลยนะครับ เป็นตัวที่ชาร์จนะครับ ตรงนี้นะครับ รูชาร์จ ช่องพัดลมบรรยากาศตรงนี้นะครับ แล้วก็มีพอร์ตแลนถึงสองพอร์ตเลยนะครับ แล้วก็ HDMI นะครับ หนึ่งช่องนะครับ แล้วก็ ดี พี หนึ่งช่องนะครับผม เท่ากับตัวนี้ เสียบได้สามจอนะ คือ ดี พี HDMI แล้วก็พอร์ต Type C ด้านหน้านะครับ แล้วก็เป็นรู ยู เอส บี อีกสองช่องนี้นะครับ รวมเป็น สี่ ยู เอส บี นะครับ Type C หนึ่ง ยู เอส บี สี่ แล้วก็ ต่อเชื่อมต่อได้สาม สามจอสูงสุดนะครับ เอาตั้งไว้ก่อน เนาะ ตรงนี้มากับ CPU นะครับ Ryzen เจ็ด นะครับ ห้าพัน ซีรีส์ก็คือเป็นตัว ห้าแปดสองห้า ยู นะครับ ตัวนี้ อ่ะ ดูของในกล่องกันบ้างนะครับ เป็นโฟมอย่างดีนะ นี่หนามาก น่าจะเป็น อ่า เหมือนเดิมอะ ตัวคู่มือแน่นอนเลยเป็นแรก นี่นะครับ เป็นคู่มือภาษาจีนภาษาอังกฤษมีหมดเลยนะครับ ตรงนี้ดูได้นะครับ พวกเกี่ยวกับ ซอฟต์แวร์ต่างๆ อันนี้เขาบอกมาเลยนี่เห็นไหมเนี่ย เป็น Ryzen เจ็ด นะครับ ห้าแปดสองห้า ยู แปด Core สิบหก Thread นะ แรมแบบใส่ได้สองช่องนะครับ ผมจะเป็น สามสิบสอง กิกนะครับ ใส่แบบ สิบหกคูณสอง มานะครับ แล้วก็ SSD นะครับ ใส่มาเป็นหนึ่งเทราไบต์นะครับ ตัวนี้นะ มีพอร์ตแลนสองช่องนะครับ เหมือนกัน เหมือนกับตัวจริงเลยนะครับ เป็นสเปคจริงๆหมดเลยนะครับ มีภาษาไทยไหมนะ เฮ้ย มีภาษาไทยด้วย นี่ อ่า แปล Google มาแน่นอน <laughs> มีคู่มือไทยด้วยนะครับ ตรงนี้นะครับ ก็ดูได้เลยเนาะ ใครสงสัยว่าตรงไหนมีอะไรบ้างนะ ที่บอกหมดเลยนะครับผม ตรงนี้ดีอ่ะ อ่ะ มีคู่มือไทยแถมมาด้วยนะครับ แล้วก็ด้านในนะครับ โอ้โห หนักมาก กล่องแรกกันเลย กล่องนี้จะให้เหมือนเดิมนะครับ ก็จะมีเป็น อู้ ที่ชาร์จใหญ่มากนะครับ เป็นที่ชาร์จนะครับ ตรงนี้แบบ ดี ซี สามจุดศูนย์ นะครับ กี่วัตต์เนี่ย เป็นที่ชาร์จไม่ได้ ไม่บอกอะไรไม่เห็นนะ บอก บอก บอกนี่ สิบเก้า สิบเก้า วี นะครับ สี่ หกสิบสี่ วัตต์นะครับ ตรงนี้นะครับ ก็คือปล่อยไฟแรงๆเลยครับ ตัวนี้บอกหมดนะฮะ ความละเอียดเรื่องเกี่ยวกับการชาร์จต่างๆนะครับ แล้วก็ warranty card เหมือนเดิมนะครับ อ่ะ ตั้งไว้สวยๆตรงนี้ GMKtec นะครับผม แล้วก็อีกกล่องนึง น่าจะเป็น HDMI แล้วก็ตัวที่ชาร์จแหละอีกอันหนึ่ง กล่องใหญ่อันนี้ อ่ะ มาดูกัน เปิดออกมาปุ๊บก็จะเจอกับที่แขวนหน้าจอเหมือนเดิมนะครับ ตรงนี้มีให้แขวนเหมือนกันนะครับ แล้วก็จะเป็น นั่นไง ตัวที่ชาร์จนะครับไว้เสียบตรงนี้นะครับ มีสองอันต่อกันอย่างนี้ นี่ ที่ชาร์จนะครับ มาให้เลย แล้วก็จะเป็นสาย HDMI เหมือนเดิมนะครับ น่าจะรองรับ อ่า สี่ เค หกสิบ เฮิร์ตซ์เหมือนกันตัวนี้นะครับ สกรีนเป็นยี่ห้อ GMK เลยนะตัวนี้นะครับ ผมก็มีมาให้เหมือนกับตัว จี สาม เลยครับสำหรับตัวนี้ เอ็ม ห้า นะครับ ตัวเครื่องใหญ่กว่ากันเยอะเลยนะครับ กับตัว จี สาม นะ น้ำหนักก็หนักกว่านะ อันนี้น่าจะเกือบโลได้นะครับ เพราะว่าข้างในเขามีทั้งตัวระบายความร้อนพัดลมต่างๆเยอะแยะเลยนะครับ แล้วก็ตัวเครื่องเขาเนี่ยดูมีความพรีเมียมนะ สีจะเป็นสีเทาอ่อนๆนะครับ ไม่ใช่เทาเข้มนะ ดูสวยงามดีนะครับ งานประกอบแข็งแรงนะครับ จับแล้วไม่ดังก๊อกแก๊กนะ เขย่าได้ นี่นะครับ แล้วก็ยังสามารถถอดน็อตออกเพื่อจะทำการ ดี ไอ วาย ได้นะครับ จะเป็นการเพิ่มแรม จะเพิ่ม เอส ดี ลูกค้าซื้อไปแล้วสามารถเพิ่มเปลี่ยนได้เลยนะครับ ประกันไม่หมดนะครับ ผมบอกเลยว่าแกะเครื่องเพิ่มได้ แต่ว่าถ้าไปถอดออกหมดนี่ก็อีกเรื่องหนึ่งนะ แต่เพิ่มแรม เอส ดี เนี่ยก็สามารถทำได้นะครับ ผมกับตัวนี้ครับ GMKtec NucBox นะครับ เอ็ม ห้า Plus นะครับ มากับ Ryzen เจ็ด นะครับ รหัส ห้าพัน ซีรีส์นะครับ ผมก็ใครสนใจสามารถกดลิงก์ด้านล่างนะครับ เพื่อสั่งซื้อเลยนะครับ ผมมีตั้งแต่ความจุ หนึ่ง เทราไบต์ไปยัน สี่ เทราไบต์เลยนะครับ ก็สามารถอุดหนุนกันได้ แล้วก็บอกเลยครับผมรับประกันในไทย หนึ่ง ปีนะครับ ตัวนี้เป็นแบรนด์ดังใน Alibaba นะครับ ผมเรานำเข้ามาขายนะครับ รับประกันในปีในไทย หนึ่ง ปี ส่งจากไทยใน หนึ่ง วันนะครับ ผมก็ วันนี้ต้องลาไปก่อนนะครับ รอชมคลิปรีวิวเต็มได้นะครับผมในคลิปหน้านะ สวัสดีครับ บ๊ายบาย อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับ